ROV collab กับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปเสียแล้วเป็น collab ที่ทำให้ฉันตกใจพอสมควร ตกใจที่ collab กับเมะชื่อดังใช่ไหมครับพี่ เฮ้อตกใจที่ว่ามันยังไม่เทนะ ประกาศตั้งแต่ปีที่แล้วมาจริงเกือบสิ้นปี ก็ยังดีกว่าไม่มาแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ collab นี้มา 3 คนก็ริมูรุก็จะเป็นอิกกี้ มิลิน เอ้ยไม่ใช่ มิลิม ต้องอ่านมิลิม แต่ถ้าฉันพูดมิลินไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ มันติดปากอะ่ะ เป็นฉีส่วนชิออนเป็นทาร่า ชิออนจะแจกฟรีก็มารอลุ้นกันนะว่าจะมีเอฟเฟกต์ไหม ขอให้มีเอฟเฟกต์แล้วกันนะ เพราะว่าฉันกลัวเสียดายโมเดลอะกลัวปั้นมาสวยแต่ใช้เอฟเฟกต์ร่างต้นมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ส่วนริมูรุกับมิลิมนั้นจะอยู่ในกิจกรรมจุ่มนะจ๊ะ ก็สุดแต่ดวงแต่บุญ ตอนนี้มีเอฟเฟกต์หลุดของน้องมิลิมมาแล้ว ก็ต้องพูดเลยว่า สีชมพูตอแหลถูกใจมากแล้วก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเป็นฉีอะนะ แต่ถ้าถามว่าชอบไหมโดยส่วนตัวคือฉันชอบสีชมพูมันก็จะถูกใจฉันมากท่านี่คือเอาตามเมะมาเลยถือว่าทำการบ้านมาดี แต่มันก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆกับ skin นี้ใช่ไหมว่าทำไมมันไม่เป็นคีล่าวะ ฉีนมหาย คุยกันทีละประเด็นละกันนะเรื่องทำไมไม่เป็นคีล่าวะ ให้มันจบที่เนซึโกะแยกร่างกับทะลุกำแพงแค่นั้นก็พอแล้วแหละ ถ้าให้คีล่าเป็นน้องมิลิมเนี่ยคือฉันไม่เห็นอะไรที่จะเหมาะนอกจากผมสีชมพูกับแบนแล้วก็เตี้ยเหมือนกัน การที่ skin นี้มาลงที่ฉีเขาก็เห็นถึงความเหมาะสมในด้านของ skill นะ เขาไม่เน้นเรื่องการเป็นตัวละคร เพราะถ้าเป็นตัวละครเมื่อออกมาเป็นสภาพเนซึโกะทะลุกำแพงนั่นแหละ แยกร่างอีก มันมีในเมะไหม ไม่มี แต่การมาใส่ให้ฉีนอกจากที่ว่า skill จะตามเมะแล้วยังได้ใจคนอยู่นะ เพราะฉันเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คิดถึงว่าฉีเหมาะจะเป็นน้องมิลิน ดีมากเลยนะเขาใส่ใจดี โอเคมาประเด็นที่2ฉีนมหาย เข้าใจเรื่องชายทั้งหลายที่ชอบหนมนมนะ แต่ทำไงได้อะก็ตัวละครนมมันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว เอานะมันมีวิธีจัดการอยู่2ข้อคือ1ก็ไม่ต้องซื้อ skin นี้ ถ้าคุณชอบนมนมไม่ชอบแบนๆก็ไม่ต้องซื้อจบ หรืออย่างที่2คุณก็แค่ไปซบนมคนอื่น คุณอย่าลืมนะว่าชิออนแจกฟรี และชิออนแบบว่าเบิ่มนั่นแหละ ซึ่งน้องมิลิมเนี่ยจะมาในกิจกรรมจุ่มแล้วเหมือนมีข่าวว่าเขาจะแจกโทเค็นให้ด้วย ยังไม่แน่ใจว่ากิจกรรมจะมาแบบไหนจะมาแบบโนบาระรังผึ้งหรือว่าเมกุมิเป็นชั้นๆ ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะ แต่คิดว่ายังไงก็มีการันตีแหละ เพราะว่ามันน่าจะไปเอาสุดตรงริมูรุ ริมูรุก็จะประมาณนี้ขี่หมามาเลยหมาชื่ออะไรลืมแล้ว ใครรู้บอกหน่อยนะ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าสังเกตดีๆริมูรุมีการใช้ดาบด้วย ก็จะเหมือนเป็นร่างดาบผสมผสานกับร่างที่มีปีกเนาะ ถ้าใครดูเมคก็จะรู้เลยว่ามันเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างจะดีเนาะ ตอนแรกฉันก็กังวลคืออยากเห็นริมูรุใช้ดาบ แต่นี่คือเขาเก็บรายละเอียดมาดี กลายเป็นว่าหายกังวล กลายเป็นว่าเรื่องที่ต้องกังวลอาจจะเป็นเรื่องราคา เพราะว่าตอนนี้แหล่งข่าวที่ฉันได้ริมูรุจะอยู่ในระดับประมาณป้ายม่วง คือป้ายม่วงใหม่ที่มาเหมือนจะใช้สำหรับ skin ระดับสูงที่มีเอฟเฟกต์ป้อมแตกและริมูรุมีเอฟเฟกต์ป้อมแตก นั่นก็จะพ่วงเอฟเฟกต์อย่างเช่นเอฟเฟกต์ซ้ำศพ เอฟเฟกต์ออกจากฐานอะไรพวกนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรอดูก็คือมันมาจุ่มมันเป็นกิจกรรมแบบไหน มีการันตีไหม หรือมันมีการันตีรอบแรกถ้า rerun ออกมา การันตีหายสุ่มแบบไร้จุดหมายเหมือนโกโจนี่ก็ไม่เอานะ แบบนั้นน่าเกลียด มีดราม่านิดหน่อยเกี่ยวกับ skin นี้เรื่องไม่เป็นก้อนสไลม์เลยอยากเห็นนี่ไม่รู้ที่เป็นก้อนสไลม์เนี่ยไงก้อนสไลม์อ้นกลม <laughs> แต่นอกจากนั้นเหมือนคิวแสงจะบอกว่าอาจจะมีท่าเต้นที่เปลี่ยนเป็นสไลม์เนาะก็รอดูแล้วกัน มันมีหลายฟังก์ชันปุ่มกับป้ายอาจจะมากิจกรรมคล้ายโกโจ แต่ขอมีการันตีแล้วกันนะ อ๋อแล้วก็จะมี skin คลิปแล้วนะ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้ว มารีวิว skin แจกอีกหนึ่งอันของครบรอบ10 ปี HOK เนาะ ซึ่งขอบคุณนะคะ ที่มันไม่สีเขียว แม่งกูอกแตกตายแน่นอน พอเห็นชุดนี้แล้วแอบนึกถึงเซรามูนอยู่ เซราวีนัสปะ เซรามูนเป็น collab ที่แม้แต่ HOK ก็ยังไม่ rerun ฮ่าไม่รู้มีปัญหาอะไร ขนาด HOK ที่ว่าสวยยังโดนบ่นเลย มีปีกทำไมไม่บิน ก็ผัวมารับทำไมกูต้องบินแล้ว ความจริงฉันเป็น main อีรินนะ คือเลิกเล่น RoV ไปช่วงหนึ่งแต่กลับมาเพราะอีริน แล้วก็เล่นจนโล่ตัน แล้วมันก็ nerf แต่กูเล่นไม่ได้ คือพยายามจะผลักดันให้ไปเล่นกายภาพทั้งที่ใน HOK ส่วนใหญ่นะมันเล่นออกเวทล้วนกัน อาจจะมีผสมกายภาพมาบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะออกเวทกัน แกไปฝืนธรรมชาติมันอะจากนางฟ้าบนสวรรค์ tier S ตอนนี้คือติด F ดอย โห น่าสงสาร โรมมิ่งเราเป็นกบนะ แล้วเขาบุกแล้ว แล้วเราก็บุกตามซีรออะไร นี่แน่จิ้วจิ้ว combo คอมจอยกันสุดๆ เหมือนเขาจะแนะนำดาบตัดเลือดกายภาพมากกว่าเวทแฮะ ไม่ค่อยแน่ใจแต่พี่ว่าไงหนูก็ว่างั้น กบเข้าไปรวบสวยมาก เปิด ulti ศาสตร์แต่นี่ฮิวสู้ ฉันยังไม่มีตัดเลือดอะต้องรอไปก่อน แต่ skin เฮเลนอันนี้มันแสบตาใช่ไหม รอเลี้ยวโดนรุมสกรรมที่เลนกลาง แต่ฉันเป็น carry ที่ดรีฉันต้องตีบ้าน ใช่ไหมหลีซินหลีซินก็ตีบ้าน เกมมันจบกันที่ป้อมนะ นี่แน่กลับดีกว่าได้กลิ่นตีน แต่เอ๊ะมาคนเดียว มันเดินดุ่มๆอย่างนี้ก็ bye bye จ้า ไม่เดินอ้อมพร้อมเฮเลนแล้ว แล้วกบฉันเอาอีกแล้ว โอ้โห flick เข้าไปรวบ แต่ไปรวบ support ไม่ได้ โอ้โหกบเกือบตุ้ย แล้วลิงก็บ้องหัวแตกได้ตัดเลือดแล้ว โอ้โห ญาติเยอะ ญาติเยอะมากๆ 1 2 3 4 ยังต่ำอุ๊ยทำไงดีนะ สวัสดีจ้ะฟิกเข้าไปลำตาลำเตอร์และโอ๊ยเมื่อกี้กูโดนอะไร ulti เราพี่พูดปะ ต้องแข็งมากันตัวเองแล้วไอ้นู่น stun กันเยอะชิบหาย เงียบเงียบเราต้องตีบ้านเป็น carry ที่ดี มันเงียบจริงๆนะไปอยู่ไหนกันหมดอยู่เลนล่างกันหมดเลย มันน่าจะภาวะพะวงกะหรี่ซินกันเยอะ เอา Dark Slayer กันไหมเพื่อนๆ อ้าวหวัดดีสุดหล่อมาทำอะไรที่นี่คนเดียวอ่ะ หวัดดีจ้า ขอเบอร์หน่อยนะ สุดหล่อ กบรวบโอ้โห ไม่ตายสิเรานี่เข้าขากันดีเท่ากบ แล้วกบเข้าไปรวบเปิด ulti แต่ <laughs> มันไปโดนหัว Dark Slayer นี่แน่นี่แน่นี่แน่เนี่ยตีธรรมดาก็ได้ เฮ้อคิดถึงช่วงที่อีริน top form ต้องมาเล่นใน HOK เนาะ ถึงจะได้รับรู้ถึงวันวานเก่าๆ ไม่ใช่ตอนนี้ที่แบบว่าหยิบมาแล้วเพื่อนชักสีหน้านะ RV เล่นไม่ได้ ฉันเป็น carry ที่ตรีนี่แน่ แล้วก็มีหลีซินด้วยบอกเลยว่าป้อมแหก เฮ้สวัสดีจ้ะ จะหนีไปไหนจ๊ะเปิด ulti ไล่เลยจิ้ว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 เม็ดหมดแล้ว ท่าหนึ่ง slow ยังไงสับหัวแตกรอดให้มันรู้กันไป legendary แล้วว้าว ลืมพูดไปมันมี skin น้องพูดมากด้วยนะใส่ชุดสีเขียว เฮ้อ ตี Dark Slayer กันเพื่อนๆ จะว่าไปหลีซิน skin นี้สีกลมกลืนอยู่นะ มองไม่เห็นเลยว่าหลีซินอยู่ไหน ยังไงเปิด ulti กบเข้าไปรวบฉันต้องเข้าไปจิ้ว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 แต่โอ๊ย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 กระโดดอะไร บ้างเนี่ยตอนแรกมันตันอะไรวะแต่ตันที่สองอะติลาวิวเต็มหัวเลย กบรวบตึงสามไม่รอเลี้ยวยังไงระบำสุริยันจันทราจะได้หรือไม่ลำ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  ยังไงแตกหนึ่งแตกสอง ลำได้สองแต่สังเวยชีวิตตัวเองอย่ายุ่งกับกบกู้อันนี้ partner ฉัน ลีซินกำลังทุบกับซานิดอยู่แต่โอ้เมื่อกี้อะไรวะ อือเฮือนี่แน่ตีตีอ้ากดแข็งไม่ทัน กดก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีป่ะวะ เริ่มโยนแล้วรู้สึกว่าอันนี้ภาพฉายซ้ำเดิมกบเข้าไปรวบสามลำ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 อันนี้ไม่น่าจะมีใครขัดรอเลี้ยวกบกูม่องแต่รอเลี้ยวลำลำลำแตกสามว้าว เลิศค่ะแม่กราบแม่สิรออะไร skin เมื่อกี้เป็น skin คู่รักสุริยันจันทราเนาะซึ่ง ลิปโป้บ้านเขาคือมาหลอกบ้านเรา ก็ คือมันจะมีสองกรณีคือใส่ให้มาหลอกกับใส่ให้ลิปโป้เรา โดยจะใส่ให้ใครมันก็ NTR ผัวชาวบ้านอยู่ดีใส่ให้มาหลอกก็ NTR มีล่าใส่ให้ลิปโป้เราก็ NTR เตี่ยวเซียนนะเพราะฉะนั้น skin นี้ก็ให้มันอยู่ที่ HOK ไปเถอะอย่าไปยุ่ง โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บซานิดแม่งแดกอะไรเข้าไปวะ อึดถึกทนแล้วก็แรงด้วยเกือบไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วดีนะมีแข็ง ยังไงขึ้นบ้านยังไง ฉันตีคนได้แรงมาก แต่ว่านะ ป้อมมันก็ต้องรอจังหวะหน่อย เฮ้ยไม่นะ โดนหัวใครวะ อ๋อรอเลี้ยวเรา เปิดอันติเข้าไปลามลามลามโอ้โหแหลก เอฟเฟกต์อลังการการสร้างมาก พระเจ้าช่วย ตีธรรมดา มันมั่วไปหมดภาคไม่ทัน แต่เอ๊ะ อ้าว อ้าว ลีซิน แกไปตีบ้านตอนไหนวะ ไปตีบ้านตอนไหนวะ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย รู้ตัวอีกทีคือเกมจบไปแล้ว นั่นแหละค่ะคือลีซิน หรือจะเรียกว่าไปเรียนไบอัน แต่ก็ไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่าก็มะเร็งอยู่ดี <laughs> เอาล่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
舞蹈绽放于心灵。